สุวรรณภูมิอยู่นี่เพิ่งลงเครื่องมา
ครับ ใช่
เพิ่งลงเครื่องมายังไม่ได้นอนเลย
<laughs> ครับ ครับ
รีบมาเพราะอะไรป่ะ
เพราะอะไรครับ
ผมจะมาบอกคนดูคนดูต้องดูให้จบนะใครที่ชอบรถหรือใครที่สนใจจะซื้อรถอยู่แล้ว
อืม
มาดูนี่ต้องรีบมาถ่ายให้ดูนะเพื่อให้ออนทันช่วง Motor show
อ่า Motor show จะมีอีกแล้วใช่ครับ
ใช่ พี่เติ้งโดยเฉพาะใครที่อยู่บ้านแถวนี้แถวบางนาพอดีสุวรรณภูมิวิ่งมานี่ได้เนาะ
ครับ อืม
ไม่ต้องไปถึง Motor show
ฮะ
จริงมานี่เลย
มาที่โชว์รูมเลย
ก็เราอยู่ที่ Benz BKK ไง
ใช่ครับ
เราเคยมาถ่ายที่ละรถเนี่ยที่เนี่ยคือมีแทบทุกรุ่นแล้วจำได้ไหมถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้แล้วยังไม่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้เดี๋ยวขึ้นมาให้ดูที่เนี่ยเขามีศูนย์บริการทุกอย่าง
ใช่อันนี้เรื่องจริง
มีทุกสิ่ง
เพราะว่ารถถ้าเป็นเบนซ์บ้านเราก็เข้าที่นี่
คือ เออเบนซ์คือจบที่นี่ที่นี่เลยนะครับสิ่งที่จะมาบอกคนดูคือจริงๆคุณไม่ต้องไปที่
ครับ
Motor show มาซื้อที่นี่ได้เลยและที่สำคัญคืออะไรป่ะรถมีให้ลองทุกรุ่น
อ๋อเราลองที่ที่นี่
จบที่นี่จบที่นี่พี่เติ้ง
เบนซ์นี่ทุกรุ่นอยากมาลองมาลองเลย
ใช่คือบางทีเราไป Motor show เนี่ยมันก็ดีแหละถ้ามีใครมีเวลาแต่บางทีไปแล้วคนมันเยอะ
ครับ ใช่ไอผมว่าการลองรถใน
มันไม่สะดวก
Motor show ค่อนข้างลำบากลำบากเลยล่ะใช่
กว่าจะนัดกว่าจะจองกว่าจะอะไร
ไปตรงโซนลองรถอะไรอย่างงี้ครับ
เออ นี่ผมมาให้ตรงประเด็นเลยนะผมมาที่นี่เลยนะพอลงเครื่องเสร็จปุ๊บพอดีโทรคุยกับพี่เติ้งบอกมาเจอที่นี่เลย
อืม
คือผมมากะจะมาบอกคนดูอยู่แล้วว่าที่นี่มีอะไรพิเศษคนที่จะซื้อรถนะดูคลิปนี้จบก่อน
อืม ไม่แต่ Motor show มีพริตตี้นะครับพี่
ที่นี่ก็มีสาวๆน้องๆเซลล์
อ๋อมี <laughs> โอเค โอเค
พิตตี้ก็ส่งพิตตี้ไม่ไม่พี่คือพี่บางคนนะผมเชื่อว่าอะไรป่ะคนที่ดูพิตตี้อ่ะอาจจะไม่ค่อยซื้อรถคนที่ดูรถอ่ะเขาอาจจะไม่ค่อยดูพิตตี้
ใช่ เออเขาก็เน้นดูรถคนที่แบบ
อันที่ผ่านมาผมไปอ่ะผมก็ไม่เคยซื้อรถก็เดินดูพิตตี้แต่ถ้าเราจะซื้อรถมาที่นี่ครับ
ครับ อ่าก็จริง
Benz BKK
ใช่ครับ โอ้สุดยอด
ไปไปดูนี่เรากินกาแฟเนาะบางทีไปนั่งตรงนี้ก็นั่งพักนี่ขับรถมาเหนื่อย
ซึ่งข้อดีก็คือผมว่าถ้าเกิดมาโชว์รูมครับเนี่ยมันจะมีความสะดวกสบายอย่างนี้ใช่ไหมครับมอเตอร์โชว์มันก็ไม่ได้แล้วเราต้องเดินเดิน
ใช่ใช่ ใช่ กูไปต่อคิวซื้อกาแฟก็ตายแล้ว
ใช่อันนี้เรื่องจริงอันนี้คือมาถึงสบายเลย
ถูกป่ะ เออสบายเลยเนี่ยนั่งสบายเฉ่มเลยมีป๊อปคอร์นกินด้วย
ป๊อปคอร์นอร่อยมากได้ข่าวที่นี่
เอามาเลยนี่นี่คนชงกาแฟสวยด้วยอ่านี่มา
วันนี้คือเอากลับบ้านเลยก็ได้ถูกไหมครับแพ็คแพ็คไว้อย่างดีโอ้
เหรอ
Cause I'm about that. Cause I'm about that. Yeah, I'm about that come up, running up on them fools that are talking foolish. Try to get them funds up, killing the mic just like I ran the jewels in.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะปิ่นค่ะพี่เวีย
คุณอะไรคุณอะไรครับ คุณปิ่นกับคุณ
พี่พาว
พราวพราวแพรวพราว
ไม่ต้องไปมอเตอร์โชว์แล้วผมว่า
แพรวพราว
ไม่ต้องไปหรอกอยู่นี่ก็ได้
เออเนี่ย
ใช่จริงๆมาที่โชว์รูมได้เลยค่ะครบ
แล้วก็ไม่ดูรถละเดี๋ยวเราไปกินกาแฟกันแล้วกันมาง่ายเลย
ได้ไปพี่เบียร์ไปเอาเยอะ
ต้นชั้นชั้นนี้มีมีอะไรบ้างครับ
ก็อันนี้จะเป็นพวก passenger car ค่ะ ชั้นล่างก็จะเป็นเอ่ออันนี้เป็น
อ่า
A สองร้อยค่ะ โปรโมชั่นดีมากตอนนี้
เอสองร้อย มีโปรอะไรบ้างครับ เหลือเท่าไหร่ราคา
เหลือล้านเก้าเก้าค่ะ
ล้านเก้าเก้าไม่ถึงสองล้านนะขับเบนซ์แล้ว
ใช่
ไม่หมายถึงนี่คือลดเลยสามแสนสาม
ใช่ค่ะ
จะซื้อสดซื้อผ่อนได้หมด
ซื้อสดไฟแนนซ์ได้หมด
ได้หมด
เหรอคือไม่แพ้
ไฟแนนซ์
Motor show แน่นอน
ถูกต้องแคมเปญเดียวกัน
ราคาถูกไหมครับ นี่ A สองร้อย เอ เอ็ม จี Dynamic นี่ ซี แอล อี มี A มี ซี แอล อี สามล้านเก้านี่ก็ลดนี่มีส่วนลดไหม
ตัวนี้แถมประกันภัยชั้นหนึ่ง
เอาแถมประกันภัยชั้นหนึ่ง สามารถเปิดดูได้ได้หมดเนาะ
เปิดดูได้ค่ะ
ได้เลย
อย่างสมมติว่ารถที่เป็นแบบอย่างสปอร์ตอย่างนี้ ถ้าเกิดสมมติมาสนใจอยากลองก็มีให้ลองไหมครับ
มีรถ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
รุ่นไหนมีรุ่นนี้มีเหรอครับ
มีทุกรุ่นเลยค่ะเยอะมาก
เหรอ แล้วไป Motor show บางทีอาจจะแบบกว่าจะจองเนาะกว่าจะแบบคนเยอะเนาะ
ใช่คนเยอะ
แต่เบียร์ไม่เคยไปลองรถที่มอเตอร์เอ๊ะเบียร์เคยไปลองรถที่ Motor show ไหมครับ
ไม่เคย
โอ้โหเคยปวดหัวมาก
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ลองรถมันต้องมันต้องมาที่โชว์รูมแหละ
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วพอดีโชคโชคดีคือบางคนเข้าไป Motor show เพราะว่าเขาอยากได้โปรโมชั่น Motor show
อืม
ที่นี่คือโปรโมชั่นเดียวกันอ่านี่มาดูคันนี้ต่อไป
จริงๆเหมือน ใช่
อันนี้คือรถยอดฮิตของวัยรุ่นด้วย
ใช่ วัยรุ่นฮิตมาก
แล้วก็คนที่ชอบรถเหมือนว่าสปอร์ตแต่ว่าขอสี่ประตู
ครับ
ผมเคยมีอันนี้รุ่นแรก ตอนนั้นนะ ซื้อนะ ขับฟรีไม่ต้องมีเงินแปดล้านเก้าล้านนะ
ใช่ใช่ครับเกือบสิบ
ผมซื้อเก้าล้านแปดสมัยก่อน
แพงมาก
ตอนนี้เหลือสี่ล้านหกเป็นเป็นดีเซลเป็นดีเซลตัวนี้ดีเซล
ส่วนลดแปดแสน
อืม
นะครับ
ส่วนลดพิเศษแปดแสนห้าเลยค่ะลดเยอะมาก
อะไรนะรถแปด
แสนห้า
ลดไปอีกแปดแสนห้า
แสนห้าหรอ รถเยอะนะเนี่ย
ลดไปแล้วราคาจะถือว่าถูกกว่า E-Class ดีค่ะ
แป๊บนึงนะ ก็เหลือไม่ถึงสี่ล้านดิครับ
สามล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น
ใช่ค่ะ
โอ้ รถเยอะอะ
ใช่
ถ้าลูกค้าชอบไซส์ที่เป็น sport Type S
ใช่ครับ
นั่งสบาย นุ่มๆขับสบายประหยัดน้ำมันก็ไซส์นี้
อืม
รุ่นนี้เลย
ค่อนข้างตอบโจทย์ค่ะ
สวย
อันนี้มีอะไรครับ มี E อ๋อนี่ดู E หน่อยครับอยากเห็น E นี่
E ตัวใหม่
E
ใหม่ล่าสุด
ใหม่ค่ะ
ใหม่ล่าสุด อันนี้คือแถมประกันเนาะ
ประกันภัย
แถมประกันภัย
ประกันภัย
ใช่ค่ะ
ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง ซึ่งประกันภัยชั้นหนึ่งก็แพงนะหลายเป็น
ใช่ค่ะ
โอ้โหแพงครับแพงครับ
เกือบแสนแล้วมั้งเป็นแสนไหม
ใช่ประมาณใช่ค่ะ
เป็นแสนเนาะ
ซึ่งรุ่นนี้ถ้ามาอยากลองก็มีให้ลอง
มีลองให้ทุกรุ่นเลยค่ะ
มีให้ลองเช่นกันค่ะ
ข้อดีคือเขาลองได้เนาะ แล้วก็มีรถพร้อมส่งมอบด้วย
ค่ะ
พร้อมส่งมอบเลยด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าใครใจร้อนมารับได้เลยนะ
ค่ะ
ก็คือที่ Benz BKK Group บางนาผมว่าเหมือนกับสต็อกรถก็ค่อนข้างเยอะถูกไหมครับ
เยอะ
ค่ะ
ง่ายๆเวลามาซื้อเหมือนกับว่า
มากเยอะมาก
จริงๆพื้นที่ในการจอดให้ลูกค้าลองชมเนี่ยค่อนข้าง
ใช่เรา
เยอะ
อ่าฮะ
เรียกว่าโอโถง
มากๆค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ไปต่อ นี่เป็นเป็นแก๊ง เอส ยู วี นะครับ มี จี แอล ซี อันนี้มีส่วนลดไหมครับ
จี แอล ซี มีส่วนลดให้ค่ะแสนเก้าแถมประกันหนึ่งปี
อันนี้มีส่วนลดนะ
โอ้โห
ใครที่ชอบรถแบบไม่ใช่รถเก๋งเป็นรถยกสูงๆรถที่ลุยๆได้ก็พวกนี้นะ จี แอล ซี แล้วก็มี จี แอล อี ด้วย มี จี แอล เอส ด้วยของใหญ่ของใหญ่
พิเศษลดค่ะ
นี่ จี แอล เอสสี่ร้อยห้าสิบด้วย
ตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่สุดเจ็ดที่นั่งค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล จี แอล เอส
เจ็ดที่นั่ง
อันนี้มีส่วนลดไหมครับ
ตอนนี้มีโควต้าสต็อกพิเศษที่เบนซ์ไทยแลนด์จัดส่วนลดมาให้ค่ะ จากที่ไม่เคยมีส่วนลดเลย
อ๋อ
มีส่วนลดให้แปดหมื่นแถม
รุ่นนี้ใช่ไหม
แปด
ประกัน
อ๋อ
หมื่น
หนึ่งปี
โอเค ใหญ่มาก นี่คันละเจ็ดล้าน แต่ว่าดูแบบข้างในดูดูแจ๋วอะแล้วก็อันนี้ อันนี้ไม่เคยเลยนะ
อันนี้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวใหม่ล่าสุดค่ะ
อีคิวเอส
อี คิว เอส สี่ห้าศูนย์ นี่ดูไฟดูความ มีความเขาเรียกว่าความความใหม่นะครับ อันนี้ย่อมลงมา นี่คันเล็กลงหน่อยป่ะ
นี่คือ E นี่คือ S
อันนี้วิ่งไฟฟ้าได้ ห้าร้อยห้าสิบแปด กิโลต่อการชาร์จหนึ่งครั้งค่ะ
ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
ไกลมาก
อันนี้คือมีให้ลองด้วยใช่ไหมฮะ
มีค่ะ
มีค่ะ
อ๋อ
มีโปรโมชั่นส่วนลดอะไรไหมครับ
ส่วนลดพิเศษ ห้าแสน ห้าแสนกว่า
ห้าแสนบาท
ใช่ห้าแสน
เหรอ
ลดเลย
แล้วมีแถม wall box ให้ ฟรีค่าติดตั้งให้ค่ะ
อืม
บอบอกก็คือไปติดที่บ้านให้เราได้
ใช่
ใช่
เลยไว้
ค่ะเป็น wall box
wall box ตัวใหม่
ชาร์จ
ของเบนซ์เลย
ล่าสุด
โปรโมชั่นทุกคันเนี่ยที่บอกมาครับ
อืม
จริงไหมว่าคือไม่ต้องไปเช็คที่อื่นแล้ว เพราะว่าไม่มีที่ดีกว่านี้อีกแล้ว
ใช่
อันนี้นี่คือเรื่อง
จริงค่ะ
ใช่
จริงป่ะครับ
อันนี้การันตีได้เลยค่ะ
ค่ะช่วงนี้คือการันตีเลยค่ะ
เลยครับ คือผมไม่ต้องไปต่อให้ไปงาน
ใช่ค่ะ
Motor show หรือไปที่โชว์รูมอื่นเนี่ยผมไม่มีทางจะได้เงื่อนไขที่ดีกว่านี้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องใช่ค่ะ
อืม
ก็ไม่ต้องไปมาที่นี่เลย
อืมผมว่ามีให้ลอง
หรือบางทีคนไปเดินที่นู่นอ่ะมันไม่ค่อยสะดวกเพราะคนเยอะ
อ่าคนเยอ
เอาจริง
กลับมาที่นี่โทรมานัดแต่ก่อนได้เนาะ
ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
Y'all gonna get done up front on that kid with an attitude, but you can't really blame this motherfucker to do what he had to do. Damn. I'm about that cash flipping, I'm getting it on and off the market. Not about that.
อ่านี่ของใหญ่นี่ของใหญ่
ถ้าเป็นลูกค้าเรา
ชั้นนี้บอกเลยว่าเหมาะกับเบียร์
นี่ไมบักไมบักผู้บริหารหลายคนใช้รุ่นนี้นะครับ
เอาจริงๆนะผมเห็นไมบัครุ่นเนี้ยเห็นทุกทีนะผมคิดถึงพี่ชนนท์คนเดียวเลย
เออจริง
แบบเห็นกี่ครั้งก็เออมันก็แก่จริงๆอ่ะสวย
มันใช่เนาะมันใช่เนาะ อันนี้มีโปรครับหรือไม่มี
แถมประกันภัยค่ะ
แถมประกันภัย
อยากซื้อให้พ่อแม่นั่งมีตัวแบบเขาเรียกมาลองนั่งได้ไหม
ใช่ค่ะ
ลองขับลองนั่งได้ค่ะ ของเรามีรถ test drive สำหรับ Maybach ด้วย
เหรอครับ
มีค่ะไมบัคก็มีค่ะ
ค่ะ dealer เราเป็น authorized dealer ของ Maybach ด้วยค่ะ
อันนี้เป็นไมบัคนั่นละเป็น E
ใช่ค่ะ เป็น Maybach
ไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้
อีคิวเอสค่ะ
ไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ข้างในจะเป็นแบบ first class เลย
นี่นี่ดูในหรูไหม
จะมีฟังก์ชันเปิด
กูว่ากูทำพังคนแรกอะเชื่อป่ะ <laughs> อ่ะต่อมามาดูของชอบกันเนี่ยมา เอ เอ็ม จี อันนั้นคือเป็นสัญลักษณ์ของความหรูนะครับคือ
สวย
Maybach นะครับแต่ว่าอันนี้คือสปอร์ตเนาะออกสปอร์ตเลยเนาะความ
ความแรง
แรง
Performance Hybrid ตัวแรกนะคะ
ผมบอกเลยสีนี้สวยเมื่อกี้เป็นลายแบบสวยๆหรูๆอันนี้เป็นคาร์บอนละ
สปอร์ตเลย
คาร์บอนแล้ว
ตะเข็บแดง
stitching นี่เป็นสีแดงอ่าสวย
ตัวนี้เนี่ยล้อเขาจะได้พิเศษเป็นล้อเหมือน
ครับ
จี หกสาม ด้วยนะคะเป็นล้อฟ่อร์ด
อา ฟอร์ดล้อฟอร์ดแปลว่าล้อเบานะครับล้อหนักเบา
ไหว
ใช่ล้อเบา
มาไหนๆก็ไหนๆแล้วมาอีกนิดเดียวจะเป็น
<laughs>
top secret แล้วนะสี
เออ
จี หกสาม ครับ
เฮ้ยสวยอะ
เลือกสีสวยนะ
สีทองด้าน
หายากนะสีเนี้ยใช่ไหมไม่เคยเห็นนะ
เหรอครับคันเดียวเลย
custom มาพิเศษค่ะ ภายในก็
config มาพิเศษเลยค่ะ
config มานะคะ
อ่า
จริงว่ะ
ก็คือ
เป็นสีเบาะ
น้ำตาล
ซี เอส
two-tone น้ำตาล
ใช่
คือตั้งแต่เขาเรียนแล้วพี่เติ้งที่นี่เขาเลือกสีเลือกเลือก option
เลือก
ภายใน
เก่ง
คนฟิกใช่
เลือกเก่งที่เลือกเก่งเลือกเก่ง
คราวที่แล้วโดนใจสีที่มันเป็นเหมือนสี
ชุดแต่งด้วย คือถ้าเป็นอย่างสีดำคันนี้ก็เน้น luxury แบบ
ครับ
Maybach ค่ะ
สไตล์ Maybach ค่ะ
เป็นเอกลักษณ์
ไอ้ล้อนี่ก็เพิ่งออกนะไม่ใช่ออกมานานนะล้อเนี่ยสีดำนะครับสีดำก็มี
จียังไงก็สวยเนาะ
แต่จีไม่มีให้ลองขับ
ใช่
จีต้องทำเรื่องเบิกกับเบนซ์ไทยแลนด์ค่ะ
จิ ค่ะ
อ่าก็คือมีแหละทำได้
ใช่ค่ะ
ทำได้
อาจจะเสียเวลาหน่อยนิดนึงเพราะว่า G มันก็ควรจะไม่ลองขับแหละ
แต่ ใช่ครับแต่บอกเลยขับดี
อันนี้ อี คิว อี
ค่ะ ไฟฟ้าตัวแรงที่สุดของ Mercedes-Benz ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
รู้ละเคยขับละคันนี้
ตัวนี้มีส่วนลดหรือโปรโมชั่นอะไรไหมฮะ
มีให้ค่ะ
ผมว่ามีหมดทุกคันแหละถ้ามาคุยกันนะคือไม่แพ้ Motor show
แคมเปญเดียวกันกับ Motor show เลย
อ่าโอเคนี่
เอส แอล สี่สิบสาม ค่ะ
ถ้าคุณอยากจะเฟี้ยวฟ้าวบนท้องถนนก็ต้องเลือกสีเหลือง
โอ้แล้วสีนี่
สีนี้
สีเจ็บมากเลยเนี่ย
Sun Yellow ค่ะสีนี้
ใครเลือกเนี่ยจะต้องตีมือตีมือทุกรอบแสดงว่าคุณซ่ามากเลือกสีนี้
ใช่
เอส แอล สี่สาม เอ็ม จี
ใช่ค่ะ เป็นเครื่องสี่สูบค่ะ เครื่องเบนซิน สองพัน ลิตรนะคะ
อ่า
เป็น one man one engine ด้วยค่ะ
สมมติถ้าเป็นรถสปอร์ตอย่างสปอร์ตอย่างนี้เลยมีให้ลองขับเหรอครับ
ถ้าเป็น
มี
เอส แอล ก็ต้องทำเบิกเหมือนกัน
ใช่ใช่
โอเค
ค่ะ
คือผมว่าชั้นชั้นฟลอร์เนี้ยอันนี้อันนี้สม
ใช่
เออ
เหตุสมผลมันต้องทำเรื่องเบิกอยู่แล้วแหละแต่ถ้าข้างล่างนี่คือมีหมด
ใช่เพราะว่ามันเป็น
มีหมด
ใช่ค่ะ
พวก C E C L S พวกนี้มีมีอยู่แล้ว A อะไรพวกนี้เขามีอยู่แล้วแล้วคุณขี้อายก็อันนี้
ครับ ใช่
แล้วก็มี S Class ทางนู้น
สวย
S Class เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราขึ้นไปดูข้างบนไหม
ดีกว่าครับ
มา
V I P, not me, not never been a fan of carpets. All about that R I P for all of my Jesus gone departed. All about that finish what I started. I'm about that.
เดี๋ยวบางคนบอกว่าคนบอกว่าโอ้โหพี่เบียร์พาดูแต่รถแพงๆ
จริงไม่จริง
แล้วก็
มีทางเลือก
ซื้อรถป้ายแดงไม่ไหว
ใช่ครับ
เราจะพาไปดูชั้นหนึ่ง สองชั้นสามครับ
ครับ
อันนี้คือผมว่าคุ้มเคยเคยมาถ่ายแล้วเคยมาถ่ายแล้วแล้วก็แนะนำเพื่อนมาหลายคนมาซื้อไปละ
ฉันโปรดผมเลยล่ะ ใช่ จริง
ก็คือว่าเป็นรถยูสสภาพต้องบอกว่าสภาพเทพใช้คำนี้แล้วกันสภาพเทพ
สภาพ ใช่ค่ะเราคัดมาเลย
แล้วก็เหมือนกับว่าได้รับการประกันจากศูนย์ด้วยถูกไหม
อ่า ใช่
ใช่
ครับคือถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ยก็คือเอารถเข้าศูนย์ได้เลย
ใช่ ใช่ ใช่แล้วตอนนี้เราก็อยู่ท่ามกลาง
ใช่
ครับ
สาวๆสวยๆนะครับ
สุดยอดครับ
Certify อะไรเบนซ์ Certify
ครับ
ก็คือ Certify ก็เหมือนเหมือนรถที่คัดเลือกมาแล้วใช่ไหมพี่เติ้ง
ใช่ก็คือรถใช้งานแต่ว่าศูนย์เนี่ยก่อนที่เขาจะเอามาขายเนี่ยเขาก็จะเช็คเหมือนกับว่าแบบ
ให้ให้ อ่า อ่า
องค์รวมอีกทีถูกไหมครับครบทุกรายการอีกที
ให้ให้สภาพดีเริ่มต้นซื้อเบนซ์ได้แบบสภาพดีในราคาแบบว่าไม่ถึงล้านก็แล้วแต่ราคาไปคันนี้เลยพี่เติ้งคันนี้เลยดูสีคันนี้มีชุดแต่งแล้วนะ
ครับ ติดไมค์ไว้อันนึงก็ได้ครับที่เผาความ ใช่โอ้โหนี่แต่งมาแล้วครับแต่งมาเลยครับ
มีชุดแต่งแล้วนะ
ลูกค้าเอามา trade กับ บีเค
ใช่
เค Group เลย
ผมขอถามขั้นตอนเหมือนกับว่าข้อมูลในเวลา trade รถสมมติผมมีผมมีเบนซ์อยู่สมมติเบนซ์อยากจะมา
ค่ะ
trade เป็นรุ่นใหม่กับที่เนี่ยครับก็คือผมขับเข้ามาเลย
ขับเข้ามาเลยหรือว่า
หรือว่าส่งรูปให้ดูก่อนหรือยังไงครับ
สองล้านห้าแสน
ส่งรูปเบื้องต้นก่อนก็ได้ค่ะ
รุ่นปีแล้วก็เหมือนกับว่าทางเนี้ยก็จะมีทีมที่ตีราคาถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะมีเธอมีทีมประเมินราคาให้ค่ะ
นี่ก็น่าจะเป็นรุ่นฮิตเหมือนกันเนาะแล้วก็มี A
รุ่นฮิตค่ะ
มี A ไหมครับไหน A สักคันไหม
ใช่มีตั้งแต่ตัว
ดีมากค่ะ
facelift เลขไมล์เริ่มต้น
ทำไม A
หกพัน ค่ะ
A ขายดีเพราะว่าราคาย่อมเยา
เขาด้วยราคาแบบไม่ข้ามสองล้านล้านต้นๆใช่
ซื้อง่ายขายคล่องว่างี้อ่ะใช่ไหมฮะคันนี้เท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นสีเทาคันนี้อยู่ที่ปีค่ะ ราคาถูกสุดที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น
ล้านสาม
แต่วิ่งน้อยใช่ไหมครับ
เล่นวิ่ง
วิ่ง
ดู
น้อยค่ะ
น้อยไม่น้อย
ล้านสามแสน
หลักการหรือว่าเงื่อนไขที่ทาง บี พี เค เค Group จะตีรถเข้าเนี่ยมีเหมือนกับว่าก็ก็คงจะเข้าทุกคันไม่ได้ถูกไหมครับปกติ
แล้ว อ่า เข้าทุกคันไม่ได้ค่ะ เราจะรับรถตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ขึ้นไปเลขไมล์ไม่เกิน
อ๋อโอเค
หนึ่งแสนสองหมื่น นะคะ
ไม่
แล้วก็
ชนหนักไม่รับแน่นอน
ใช่คือ
จมน้ำรับไหม
ไม่ไม่รับจมน้ำไฟไหม้ชนหนักไม่รับค่ะ
ไม่รับ
แล้วก็รถที่ขาดการเข้าศูนย์
อ่าฮะ
warranty จะไม่รับ
อ๋อ
คือเรา
รถแฟนเยอะรับไหม
ผู้หญิงนั่งเปลี่ยนบ่อยเออ
ไม่เกี่ยวเนาะอันนี้ไม่เกี่ยวนะ
อันนั้นรับอันนั้นรับ
อันนั้นรับค่ะอันนั้นรับ
รับรับรับ และที่สำคัญคือเขาบอกว่าดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า จริงหรือเปล่าครับ
ใช่ จริงค่ะ
อ่า
แต่นี่มันดอกเบี้ยรถใหม่นะครับปกติรถมือสอง
จริงค่ะ
รถมือสองดอกเบี้ยไงก็ต้องมีห้ามาสี่ก่ว่าหก
เนี่ยผมซื้อบ่อยเออมันมัน ใช สามสี่ห้าแบบเยอะอะ
ก็เป็นแคมเปญพิเศษค่ะเป็น Motor Show Special สำหรับลูกค้าที่มองรถ
อ่า
Certify เอาแบบนี้ดีกว่า
ซึ่ง Motor show อ่ะน่าจะไม่มีรถมือสองมั้ง
ไม่มีไม่มี
ไม่มีค่ะมอเตอร์
ใช่
ใช่ไหมครับ
โชว์ไม่มีรถมือสอง
เอางี้ ถ้าไม่เชื่อนะไปดูที่ Motor show แล้วคุณกลับมาดูที่นี่
อ่าผมว่า
ไม่มี
ใช่ค่ะ
คุณได้รถที่แบบว่าราคาย่อมมาแล้วย่อมาแล้วนะครับ
จริง
ค่ะ
ก็คือเจ็บมาแล้วอ่ะ
ใช
จริง
คนคนคน
จริงจริง
่
ขายเขาเจ็บมารอบนึงอะนะ
จริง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 อันนี้
ค่ะ
ใช่ใช่ถ้า
ถูก
ใช่ค่ะ
ใครคิดว่าเออไม่ได้มีงบขนาดนั้น
ครับ
ก็มาดูที่ Benz BKK จุด Certify ได้
ใช่
ใช่
คันนี้
แล้วก็สบายใจได้ด้วยจริงๆ
ค่ะ
ใช่
ผมขอแนะนำแล้วดอกเบี้ยอย่างนี้
เขา warranty ให้ด้วยนะครับ
เออ
S Class ก็มีครับ
ขวามือ
คันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ถ้า ห้าร้อย อี Premium จะอยู่ที่สองล้านแปดค่
สองล้านแปดหร
อุ้ย
ะ
อ
ใช่ แต่ถ้าเป็น สามห้าศูนย์ ดี สองพันสิบแปด จะอยู่เริ่มต้นที่ สองหกเก้า
โอ้
เดี๋ยวนี้สองล้านกว่าบาทขี่ S Class ได้แล้วว่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
และสมมติพอซื้อไปเป็นรถไอ้
S Class
certify จากที่เนี่ยครับมีเงื่อนไขการรับประกันแบบมีมีอะไรบ้างครับก็คือเข้าศูนย์เช็คระยะพวกนี้
ใช่ค่ะมีสามารถซื้อตัว
ค่ะ
warranty
ใช่
อืม
พิเศษเพิ่มเติมได้
warranty
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรครับก็คือเหมือนกับเป็น
ขอโทษทีค่ะ warranty เราให้ทุกคันหนึ่งปีอยู่แล้วนะคะ เป็น warranty ศูนย์
คือผมซื้อเนี่ยออกไปปุ๊บเนี่ยหนึ่งปีแรกเนี่ยสบายใจได้เลย
สบายใจได้เลยค่ะ
มีอะไรสมมติว่าพวงมาลัยไม่ทำงานอะไรพวกนี้เข้ามาเลย
ใช่ ใช่ค่ะติดต่อเข้ามา
โอเค
สบาย
เลยค่ะติดต่อเข้ามา
สบายใจว่าจะไม่ทะเลาะกับเมียแล้วอย่างเงี้ยเหรอหรือยังไง
สบายใจแน่นอนค่ะ
เหรออ๋อ
แล้วก็ไม่มีปัญหากับคนที่บ้านด้วย
แต่จะไม่แต่เมียผมดุนะ
ไม่เห็นดุเลยของเบียร์โอ้ไม่ดุ
บ่นทุกวันเลยอ๋อไม่ดุเหรอ อ๋อเหรอ
อย่างของผมป่ะ
<laughs> ซื้อที่นี่ service ที่นี่
ฟรี warranty service ที่นี่ฟรี
ขายที่นี่ได้ถ้าเบื่อ
ใช่ค่ะ
อ่าเบื่อก็กลับมาเทิร์นได้
turn คันใหม่ได้
ใช่ค่ะ turn กันใหม่ได้
วันนี้มีมีกำลังขับแค่ A
ครับ
อีกสองปีทำงานไปมีมีตังค์ซื้อ E ได้ละก็มา turn ที่ได้ใช่ไหม
อ่า ก็เอา A มา
ใช่ค่ะ
โอเค
เทิร์นเป็น E
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วนี้มี จี แอล ซี นี่สี่สามนะ เอเอ็มจี
ตัวนี้เป็น
ก็มีนะ
ตัว
คันเนี้ย
นี่
เอ เอ็ม จี ก็มีค่ะ
คันเนี้ย
คันนี้เท่าไหร่ครับสี่สามเนี่ยรู้ไหม
เออมีราคาไหมครับ
สี่สิบสาม คันนี้เลขไมล์หนึ่งหมื่น
นะหมื่นเหรอ
อยู่ที่สามล้านหนึ่งแสนเก้า
หมื่นเดียว
สามล้าน
หมื่นค่ะ
อันนี้ขอกระซิบถามครับถ้าสมมติ
ล้านนะ
ค่ะ
ว่าหนึ่งปี
หมื่นหนึ่งน้อยมากวิ่ง
ที่มีการรับประกันหมดไปแล้วเนี่ยเอ่อต้องซื้อเป็นแพ็กเกจหรืออะไรเพิ่ม
ค่ะ สามารถซื้อแพ็กเกจเพิ่มได้หรือซื้อณ Day one เพิ่มได้เลย
อืม
สูงสุดถึง สาม ปีเลยค่ะ
ก็เหรอครับ
ใช่ค่ะวันที่ออกไป
แล้ววันนี้ถ้าเกิดซื้อทันทีเนี่ยเราจะแถมลูกโป่งให้หนึ่ง
ครับผม
ช่อทันทีนะครับ
ลูกโป่งอาจจะน้อยไปซื้อวันนี้ภายในงานถึง สามสิบเอ็ด น่าจะได้เป็นกล้องหน้ากล้องหลังค่ะ
กล้องหน้ากล้องหลัง
ติดโดยช่าง
อ่า
แถมให้เป็นกล้องเอ่อ Thinkware คิว
อ่า
สองร้อยแถมให
เป็น after market
้
ใช่
ใช
แต่แต่เป็น
แต่ว่าติดที่
่
ติดติดโดยศูนย์แล้วก็ warranty ให้ศูนย์ไงโอ
ศูนย์ติดตั้งศูนย์
ใช่ติดโดยศูนย์
เค
warranty โดยศูนย์ คือรับประกันได้ว่ากรณีที่มีการติดมีการรื้อในระบบไฟอะค่ะยังมีช่างดำเนินอ่าช่างที่ชำนาญ
อืมอืม
ครับ
การดำเนินการให้
เขาเอาไปทำอะไรกล้อง
โอ้กล้องสำคัญเบียร์ก็
ไม่ดีมีไม่ดีมีไปไหนไม่ได้เลย
อันนี้เขาส่งออกนอกรถ
นั่นแหละเหมือนกันข้างหน้าก็เห็นว่าไปไหน
แถมเลย
ใช่ มันเป็นกล้องที่ดูเอาไว้ดูอุบัติเหตุเวลา
ทุกรุ่น
ทุกรุ่น
คือมาแถมเลย
ใช่
นี่มีขายนะราคาย่อมเยาผมเชื่อว่าอันเนี้ยน่าจะประหยัดได้เป็นล้านนะ
เออผมขอราคาคันนี้ได้ไหมผมอยากรู้มากเลยอะ คันนี้คือไฟท้าร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าบอกว่าหายไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อไหมคะ
เชื่อ
ก็มีสิทธิ์เชื่อหยุด
ถ้าเป็นอี คิวเอส
ใครจะซื้อ อี คิว เอส คุณหยุดก่อนมาดูคันนี้ก่อน
มาดูก่อนมาดูก่อน
เออ
เอาแบบนี้ดีกว่า ราคาแพงสุดอะค่ะ อยู่ที่ ห้าล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเลขไมล์เพียง
ตอนซื้อรถ
สองพัน แล้วก็เป็นป้ายแดง เป็นรถ demo
โอ
อ๋อรถ demo เลย
้
ใช
โอเคคือถ้าซื้ออันเนี้ยพี่เติ้ลนึกออกไหมซื้อมือหนึ่งเนาะแล้วมาซื้อมือสองอ่ะมัน
่
ครับ
ร่วงอย่างนี้แล้วผมว่ามือสามอ่ะถ้าจะขายต่อมันนิดเดียวแล้ว
อ่ามันจะมันจะมันจะไม่เจ็บน้อยหน่อย
อ่า มัน step ใช่ มันจะไม่เจ็บน้อยเท่ามือแรกอ่ะ
โอ้มือแรกนี่
แต่ถ้าเกิดใครก็ซื้อมือแรกก็เชิญข้างล่างก็มีตังก็ลุยไปเลยสอยไปเลย
ใช่เฮ้ยแต่ก็ไม่ผิดนะเพราะบางคนก็สบายใจอยากได้รถมาของใหม่เลยใช่สามล้านกว่ารถไฟฟ้าระดับนี้ผมบอกเลยนะครับ
ไม่ผิดไม่ผิดเออเขาเขามีตังใช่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  นี่
สุดยอด
คือบอกใครจะซื้อ อี คิว อ่ะมาดูนี่ก่อนนะใครดูคลิปนี้แล้วมาดูคันนี้ก่อน
ใครจะซื้อรถไฟฟ้าหลักสองล้านกว่าๆหรือสามล้านมาดูคันนี้ก่อนครับผมบอกเลย
มาดูก่อนมาดูก่อน ใครจะซื้อ อี คิว เอส หยุดก่อนมาที่ บี เค เค ก่อนมีหนึ่งนะน้ำเงินนะมีขาวนะมีเงินมีดำ
สองคันนี้จะเป็นรถ demo ทั้งคู่เลยค่ะ เลขไมล์สองพันกับหกพัน
อืม
อ๋อแล้ว demo แล้วก่อนก่อนก่อนซื้อพวก
อันนี้อืม
อี คิว มาดูนี่ก่อนหรือคนที่ซื้อรถไฟฟ้า
มาดูก่อน ผมบอกเลยคนจะซื้อรถไฟฟ้ามานี่ก่อนเลยแหม
มาดูก่อนใช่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  ทุกรุ่นนะไอ้รถไฟฟ้าที่ที่อยู่ในตลาดสองสามล้านอะไรเงี้ยเออมาดูก่อนมาดูก่อน
เอาจริงๆเออ
Benz BKK เจ็บให้เรียบร้อยแล้ว
เจ็บเจ็บจริง
คุณจากจากนี้คุณเจ็บไม่เยอะแล้วฝั่งนี้ก็มีนะพี่เติ้ง
โอ้รถตู้
รถใหญ่
ตัวนี้เป็น วีโต้หนึ่งหนึ่งเก้าค่ะ
ครับ
อันนี้วีโต้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเราราคาค่ะ
คันเท่าไหร่
อยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น แต่พิเศษตรงที่ข้างในอะค่ะ ตกแต่งเป็น วี ไอ พี seat
โอ้โห
ทั้งหมดเหมือน V Class
อ๋อ
เนี่ย ซี แอล เอส
อ่ะนี่มือสองเหรอ
ตัวนี้เป็น Demo Test
Demo ค่ะ
demo คันเท่า
ค่ะ
demo ราคา
ไหร่ครับเนี่ย
ใช่
พิเศษ
หกล้านสอง
หกกว่า
หกล้านสาม
แสน หกล้านสามประมาณนี้หก
รถใหม่เท่าไหร่นะครับ
หกเก้าแปด
ล้านเก้าเก้า
หกเก้าอ๋อ
หกล้านเก้าแสนแปดหมื่น
วิ่งน้อยวิ่งน้อยสีขาวเบิ่มเบิ่มเลยนะอ่ะสุดท้ายก่อนก่อนที่ผมจะกลับไปนอนผมจะพาไปดูรถที่สามารถ test drive ได้
ใช่ ซึ่งอันนี้ก็คือผมอย่างที่เขาบอกว่ามันเป็นไฮไลท์เลย
ใช่ ใช่
ก็คือมาถึงเนี่ย
ใช่
คือผมเป็นคนชอบลองขับมากเอาจริงๆดีไหมครับ
อ่าอ่าอ่าโอเค
ได้ค่ะเดี๋ยวครับ
คือไม่ต้องไปไม่ต้องไป่เข้าคิวรอที่
ใช
Motor show เพราะ Motor show เนี่ยโอ้กว่าจะเนอะกว่าจะได้ขับผมนี่มีทุกรุ่นเลยนะเนี่ย
ครับ อันนี้ก็คือความสะดวกสบายอย่างที่บอก
ลองขับได้
ขับได้ทุกรุ่นเลยค่ะ
รถที่ลองขับ
ทุกรุ่นเลย
อ่าฮะมีโอ้มีอันนี้อันนี้อะไรเนี่ย ซี แอลเอส
ซี แอลเอส
ซี แอล เอส ห้าสิบสามค่ะ
โอ้
ห้าสามยังลองขับได้เลยอ่ะน่าลองขับเนอะ
น่าลองขับ
เออห้าสามแรงนะ
มีนะครับ เอ็มจี
ม
ก็มีให้ลอีงขับ
ห้าสามเนี่ยไม่โคตรแรงนะ
แรงแล้วก็เป็นรถ
รถตู้ก็มี
V-Class รถ
ตู้
V อันนี้คือ V ใช่ไหมฮะ V
ตู้ วี สามร้อย ตัวใหม่ล่าสุด
อ๋อตัวไหนล่าสุดโอเค
จี แอล ซี ป่ะครับ
จี แอล ซีดีเซลค่ะ
จี แอลซี
นี่ จี แอล เอ
จี แอล เอ ก็มีลองมากกันหนึ่งครั้งได้นะลองเทียบก็ได้นะ
เออ
แล้วก็อันนี้เป็น
มาบักเลย
ไมบัค
S มาบัก
อันนี้คือมีอย่างที่บอกว่ามีให้ลองเลย
ใช่พี่มีให้ลองเลยวันนี้ได้เลย
ลองขับได้ด้วยเหรอ
ลองขับได้เลยค่ะ
ไม่บากผมบอกเลยว่าถ้าเกิดมีโอกาสนะครับให้มาลองนั่งกับลองขับ
อ่า
แล้วจะเข้าใจเลยว่าทำไมมันเหมือนไม่บาก
ใช่ทำไมมันทำทำไมมัน
ทำไมมันถึงแบบ S ก็ว่าดีแล้วทำไมมัน
ทำไมมันถึงอีกระดับหนึ่ง
ใช่อยากให้มาลองอันเนี้ย
อันนี้ S Class เนาะ
อันนี้ S Class
S Class
S Class ก็มีค่ะ
ชาร์จก็มี
ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีค่ะ
อีคิวเอส
อี คิวเอส
มีผมมีทุกรุ่นเลยอ่ะอันนี้ E อะไร
อันนี้ New E-Class ตัวใหม่ล่าสุด
นี่ U U ตัวใหม่นะ
อ๋อ E-Class
ตัวใหม่ล่าสุดเลย
ครับไฟใหม่เลย
โห
C Coupe
C Coupe ตัวใหม่ค่ะ ซี แอลอีสามร้อย
สีตัวตัวใหม่เนาะ
เอาจริงๆนะผมบอกเลยขายดี
ตัวปัจจุบันใช่ไหมครับใช่
ขายดี ใช่ค่ะ
ดูก็รู้เลยว่าแบบ
พอลูกค้าบางทีก็อยาก test ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เอ่ออยากลองก่อนไม่บางทีเขาอาจจะเลือกรุ่นด้วย
ครับ
ใช่
รุ่นไหนดีอันนี้อะไรครับเนี่ย
ตอนนี้ก็มี New C Plug-in ค่ะ
C C
C Class แล้วก็ C Diesel
ครับ
อันนี้ครับ
C Diesel ค่ะ
C Diesel อ๋อโอเค
ซึ่ง ที่เนี่ยตอนนี้คือ C Class อะเบียร์ลดไปเลย สองแสนห้าหมื่น ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะดีเซลใช่โปร
โปรโมชั่น
เหรอ
โมชั่นลด สองแสนห้าหมื่นเลย
โปรโมชั่นเดียวกับ Motor show เลย
นี่นะ
ใช่ค่ะ
แต่มาลองขับก่อน
ลองขับก่อนได้เขาตัดสินใจได้นะครับ
ว่าชอบดีเซลหรือ plug-in อะไรเงี้ยค่ะ มาลองขับก่อนได้
ครับ แล้วผมแนะนำพี่เซลล์คนนี้เลยเซลล์อะไรชื่ออะไรครับ
ได้พราวค่ะ
พี่พาโหแน่นอน
พี่พาว ติดต่อพี่พาวเดี๋ยวเดี๋ยวแกไป Motor show ด้วยนะ
ไปทุกวันเลย
ครับ
ไปทุกวันด้วยแล้วก็จริงๆถ้าเกิดพี่พาวไม่ว่างก็มีน้องๆคนอื่น
ครับ
อยู่อยู่ที่บูธเหรอเนาะ
ใช่ค่ะ อยู่ประจำสลับกันเคเคค่ะ
ถามหาโปรโมชั่นของ บี เค เค Group ได้เลยหรือว่าใครที่เครียดไปอ่ะพี่เติ้ง
ครับ อันนี้ผมว่าตัวนี้สะดวกกว่าครับ
มันเครียดหาที่จอดรถก็มานี่สะดวกสบายโทรนัดก่อนได้
ใช่สมมติผมมาขอลองมากกว่ารุ่นหนึ่งได้ไหมครับ
นะครับ
ได้เลยยินดีค่ะ
เหนือสิ่งอื่นใดเลยคือที่นี่มี service ศูนย์ service ที่
service
ผมเคยพาไปดูแล้วดูคลิปนี้เนาะไปดูคลิปนี้เพิ่มก็ได้คือที่นี่ทั้งตึกเป็นของเขานะครับแล้วก็เดินทางสะดวกอยู่บางนากมสี่
สุดยอดอ่ะ ใช่ครับ โอ้มาสิ ก็เลยเซ็นทรัลบางนานิดเดียว
เลยเซ็นทรัลมาหน่อยอ่าเซ็นทรัลเลยเลยเซ็นทรัลบางนามา
ครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าไป
ครับ
ไปกินราเมงก่อนนะราเมงเด็ดอยู่แล้วนะของเรานะอ่าใช่ใช่แล้วก่อนราเมงนะไปตรงนู้นนะมียามาจังอีกนะ
อ่าโอ้ยมีตรงนี้ โอ้ก็กิน
แล้วมีเจ๊แดงอีกนะแล้วค่อยมาที่นี่
ครับ ก็คืออาจจะมาแล้วก็ลองขับไปกินราเมง
เออแล้วแต่ใช่
แล้วก็ขับมาเออ
ใช่แต่ต้องเอารถมาคืนเขาด้วยนะ
ก็ก็คือนะครับ ก็คือ
ใช่
และที่สำคัญป๊อปคอร์นอร่อยมากที่เนี่ยจริงๆ
อ่ากาแฟกาแฟมานั่งคุยกับทีมงานได้ว่ารถอะไรปรึกษากันได้นะครับจะคิดถึงเบนซ์ต้องคิดถึง Benz BKK นะ
อันนี้เรื่องจริง
อันนี้ผมการันตีเพราะผมมาถ่ายบ่อยแล้วคนที่ตามช่องนี้รู้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ครับมาดูกันนะครับเพราะเมื่อกี้ก็มีน้องเขาเดินดูรถอยู่เราเห็นแล้วก็คนชอบรถเนี่ยก็ต้องเน้นที่มาที่นี่
ใช่
มาที่ที่เชื่อใจได้
ใช่ครับ
ซื้อโดยเฉพาะของเขาเรียกว่ารถ Certified หรือรถเอ่อ used เนี่ย
แนะนำมาก ๆเลยเอาจริงๆ
อย่าไปซื้อที่มันไม่ไว้ใจ
ใช่ใช่
บางทีรถอย่าคิดว่าสมัยนี้ไม่มีรถย้อมอาจจะมีนะ
อ่า แน่นอนครับ
แต่ว่าผมว่าคงน้อยลงแล้วแหละ
น้อย
แต่ที่เนี่ยมาที่เนี่ยมันโชยสุดเพราะมี warranty ด้วยนะครับก็ไม่โกหกกันไม่เท่าไหร่เท่านั้นไม่ได้กลับไม่นะแล้วก็ไม่รับรถชนหนักไม่รับรถจมน้ำใช่ใช่
ใช่ ครับ ครับ ไม่รับรถไฟไหม้ แต่รถที่
รถมีเสน่ห์รับจะรับสาวได้อันนี้ไม่เกี่ยวกัน
มีเสน่ห์อ๋อผมชอบคำศัพท์เขานะ รถมีเสน่ห์
รถมีเสน่ห์นะครับฝาก Benz BKK นะครับ
ขอบคุณครับฝากด้วย
ด่วนครับไปหรือใครจะไปดู Motor show ก่อนถ้าไม่เชื่อไปดู Motor show แล้วมาดูที่นี่ก็ได้อะ
มาลองที่นี่ครับ มาลองที่นี่
Know that I'm about about it. Want a man I could bring the drama, but it ain't by chance I'm fucking rapping. You don't really want a problem. Made a little cash in the back end, but still rapping. They call me starving. Yeah, y'all ain't gotta ask who the man is. Whole fam gonna be like, beg your pardon. Ooh, I'm about them two cities with me, repping them hardest. And I keep it two fifties. Play, always been an honest artist. And I got that crew with me, haters better go watch the comments. And it's on the fifth.